สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวางแชนแนลนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับบอนสีสวยๆนะครับนี่นะครับต้นนี้เป็นอ่าศิลาเพชรสวยมากๆเลยนะครับสองต้นงามๆราคาดีงามนะครับวันนี้จะพาไปชมบอนสีมีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับต้นแรกเลยนะครับเราเปิดกันด้วยศิลาเพชรสวยมากนะครับนี่มีสองต้นนะครับสวยๆฟอร์มดีมากเลยนะครับนี่ใครสนใจนะครับนี่จัดให้เลยน่าจะแบบออกแผลงๆด้วยเนาะสวยมากดูทรงใบก่อนนะครับเอ้าเช้าวันนี้เปิดให้กระถางละนะครับฟังดีๆนะครับกระถางละหกสิบบาทต้นที่หนึ่งนะครับนี่ต้นนี้เอาเอาต่างกันแล้วกันหกสิบห้าบาทต้นที่สองนะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะครับใบหอกนะครับนี่ต้องต้นนี้เลยนะครับดัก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 นะครับยิ่งโตยิ่งกัดสีสวยเลยนะครับต้นนี้นะครับโปรโมชั่นเช้านี้เอาไปเลยหกสิบบาทใบหอกสวยๆต้นนี้นะครับจัดจ้านมากใครสนใจทักได้เลยนะนี้นะครับมีชื่อว่าคุณหญิงนะครับหรือมาจากเจ้าสาวแผลงมาเป็นนี่นะครับนี่นี่ชื่อคุณหญิงนะครับเพราะมากๆและเป็นต้นโตขึ้นมาแข็งแรงนะครับเหมาะกับการเลี้ยงในตู้นอกตู้ได้หมดเลยนะครับ
สีต้นครับ
เราให้ในราคาพิเศษคุณหญิงต้นนี้ห้าสิบบาทนี่ราคาดีมากๆเลยนะครับจริงๆเขาเป็นบอนกาบนะครับเป็นลูกไม้ผ่านะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะครับก็จะกัดชมพูออกเรื่อยๆนะครับกระดูกเขาก็จะชัดขึ้นนะครับนี่ดูดูกระดูกเขาก่อนสวยมากนะครับกระดูกเข้มมากเลยนะครับแต่บอกเลยนะครับว่าต้นนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะครับจัดให้ในราคาเช้านี้
ต้นนี้นะครับ
สี่สิบห้าบาทสี่สิบห้าบาทนะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะเป็นลูกของปีศาจแดงนะครับที่ผมผสมจากแม่ปีศาจแดงเลยนะครับเม็ดสวยมากดูสิครับดูเม็ดเขา
ต้นนี้นะครับครับ
สวยมากๆเลยนะครับเอ้าขายในนามลูกไม้นะครับสวยอย่างนี้นะครับต้องจัดให้เช้าวันนี้เอาไปเลยพิเศษนะครับห้าสิบบาทสวยมากๆต้นนี้นะครับมีชื่อว่าโวเคโนหน้าสวยๆแบบนี้นะครับเอาไปเลยนะครับนี่ราคาพิเศษนะครับหกสิบบาทนะครับโวเคโนนะครับนี่งามมากๆครับสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าด่างเกยชัยนะครับสวยมากๆเลยนะครับเป็นบอนเก่านะครับเวลาเขาโตนะครับเขาจะยาวเหมือนหางจระเข้เลยนะครับก็เลยได้มีชื่อว่าด่างเกยชัยนะครับสีเปรอะสวยมากๆเลยครับใครสนใจต้นนี้ต้นโตแล้วนะครับเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับหกสิบบาทเท่านั้นเองครับสีต้นนี้นะครับเป็นบอนสีที่สวยมากนะครับบอนเก่าแล้วนะครับแต่ว่ายังแรอยู่นะครับต้นนี้มีชื่อว่ารัศมีเงินนะครับสวยมากๆเลยนะครับดูความป้ายของเขานะครับโอ้โหเอาไปเลยครับเช้านี้สี่สิบบาทเท่านั้นเองเลยนะครับเป็นบอนเก่านะครับบอนแรอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บนะครับมงคลสยามนะครับใครสนใจเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับมงคลสยามห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับนี้สวยมากๆเลยนะครับเป็นลูกไม้นะครับที่เราตั้งชื่อไว้ว่าฟ้าประทานพรเนาะแต่ว่านะครับ
บอนสีต้นครับ บอนสีนี้ มากครับ ต้นนี้นะครับ
ล่าสุดนะครับเราอาจจะใช้อีกชื่อหนึ่งก็ได้แต่อ่ะขายในนามลูกไม้ดีกว่าต้นนี้นะครับจัดให้เลยใครสนใจต้นนี้เป็นแม่พันธุ์สวยมากเลยนะครับนี่เป็นลูกไม้ผ่ามีจำนวนแล้วนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ให้เอาไปเลี้ยงแบบความสวยงามนะครับให้ไปในราคาพิเศษเลยกระถางนี้นะ สองร้อยห้าสิบ สวยมากต้นจริงสวยมากฟอร์มเตี้ย compact นะครับไม่สูงยืดนะครับใครสนใจ แล้วก็อยากเอาไปดูแลน้องๆนะครับต้นนี้ทักมาได้เลยครับสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่า Good Day นะครับสวยไหมว้าว
สวยมากเลยค่ะ
ดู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 ความงามของเขานะครับต้นนี้เป็นไม้ไม้หน่อด้วยไม้แยกหน่อด้วยนะครับ ต้องมีหลักพันขึ้นแต่ถ้าใครสนใจ Good Day กระถางนี้กระถางใหญ่นะไม้หน่อด้วยนะครับแล้วเอาไปในราคาพิเศษเช้าวันนี้เลยนะครับใครไวใครได้ผมให้กระถางหนึ่งนะครับแบ่งกันไปดูแลนะครับเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้านะครับ จัดให้เช้าวันนี้นะครับราคาแบบไม้แรงนะครับนี่บอกต้นจริงสวยมากนะครับใบนี้ออกสีส้มนะครับนี่ชมพูนะครับดูความด่างของเขาต้นนี้นะครับมีชื่อว่าทิพมณีนะครับในตลาดยังยังมีจำนวนน้อยอ่ะไม่ค่อยเห็นแล้วกันแต่ว่าผมมีต้นแม่พันธุ์แบ่งนะครับต้นนี้ทิพมณีนะครับอ่ะใครสนใจต้นนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบ
ต้นนี้นะครับเลย
กระถางแปดนิ้วเลยนะครับหกนิ้วแปดนิ้วนี่พร้อม จัดให้ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับนี่
ต้นนี้นะครับ
ทิพมณีมีชื่อว่าทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับนี่ชื่อเพราะมากนะครับใครได้ไปก็จะทรัพย์รุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับต้นนี้กระถางนี้ครับกระถางหกนิ้วแล้วนะครับไซส์แม่พันธุ์เลยใครสนใจนะครับเอาไปในราคาพิเศษนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับเป็นลูกไม้นะครับแยกหน่อมาจากแม่นะครับสวยมากๆเลยนะครับแม่เขานะครับ
สีต้นนี้นะครับ
เป็นลูกไม้แยกหน่อนะครับไม่มีชื่อนะครับแต่ว่าผมมีจำนวนอยู่ถ้าเกิดว่าได้ชื่อแล้วเดี๋ยวจะแจ้งไปบอกนะครับใครอยากได้ต้นนี้น่าจะเป็นต้นแรกที่ออกจากสวนนะครับถ้าใครอยากได้นะครับสวยมากๆเลยนะครับผมแบ่งในราคาพิเศษนะครับ เอาเท่าไหร่ดี เอฟ ซี ครับอ่ะ จัดให้สามร้อยห้าสิบใครอยากได้นะ ดูกระดูกเขาก่อน แบบนี้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแม่ให้ดูเนาะสวยมากนะครับใครสนใจอยากได้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับน่าจะเป็นต้นแรกที่ออกนะครับถ้าใครได้ไปต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับเกิดมาจากฝักเดียวกันที่ผมผสมนะครับนี่เห็นไหมครับ
สอง
ลูกไม้อันนี้ออกเป็นชมพูบานเย็นตัวนี้ขาวบริสุทธิ์นะครับนวลมากเลยเอ้าผมให้คู่นี้ถ้าใครจะเอานะครับ คู่นี้นะครับให้ไปเลยนะครับคู่ละหนึ่งแปดแปด หนึ่งแปดแปด ลูกไม้ยกสิทธิ์นะครับ
ต้นนี้สวยมากๆเลยนะครับ
เป็นบอนสีที่แบบยิ่งโตยิ่งกัดสีสวยแต่ว่าต้นนี้เขาจะมีประกายเม็ดเขานะครับสวยที่สุดเลยเท่าที่ผ่ามานะครับตัวนี้มีชื่อว่าจะเริญรัตน์นะครับเป็นบอนที่สวยนะครับยิ่งโตยิ่งกัดสีสวยนะครับเอ้า เคยขายนะหลายร้อยเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมแบ่งเจริญรัตน์ต้นนี้ให้ในราคาพิเศษเลยนะครับมีต้นเดียวแปดสิบบาทเท่านั้นเองต้นใหญ่นะครับไซส์ขึ้นกระถางหกนิ้วได้เลยครับเขาจะเป็นใบคล้ายๆลูกตาลนะครับก็เราเรียกเขาว่าน้องกาแฟเนาะ
ต้นนี้นะครับ
เป็นลูกไม้นะครับน้องกาแฟนะครับอันนี้สวยมากดูดูความเขาเหมือนปีศาจแดงเลยนะแต่ว่าสีเขาจะเป็นน้ำตาลนะครับยิ่งโตเป็นน้ำตาลอมม่วงไปเลยครับ อ่ะต้นนี้สนนราคาให้พิเศษเช้าวันนี้นะครับเป็นต้นที่สวยมากนะครับแต่ว่าก็เอามาแบ่งหนึ่งต้นแล้วกันนะครับในราคาพิเศษเพียงนะครับแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าขายความสวยแล้วกันอ่ะขายความแปลกแล้วก็ความสีหายากแล้วกันนะครับตัวนี้แปดสิบบาทครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ผ่านะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเอ่อเขาจะออกเป็นใบ
นี่สวยมากนะครับ
ใบออกยาวๆนะครับ แต่ว่าต้นนี้น่าจะแผงมาเป็นใบกลมนะครับ นี่เห็นไหมสวยเนาะ
สวยมากๆเลยค่ะ
เหมือนหัวใจเลยครับ สวยจริงๆนะครับอ้าวผมขายความสวยให้ <laughs> ต้นนี้นะครับ เอาแบ่งให้ต้นเดียว เพราะว่ามันแปลกและก็สวยถึงอยากให้ เอฟ ซี ไปดูแลนะครับ ในราคาพิเศษเพียง แปดสิบบาทเช่นกันนะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะเนวได้จริงๆนะครับ
ครับครับ
ความสวยของเขาดูสิครับ ชายชลดูกระถางเขาก่อนครับ นี่กระถางพิเศษด้วยนะครับ เอาต้นนี้แค่กระถางก็แพงแล้วนะ <laughs> แต่ว่าเอาให้ราคา เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel ชายชลต้นนี้จัดให้ในเช้าวันนี้เพียงแค่ราคา เก้าสิบ บาท พร้อมกระถางสวยๆนะครับ กระถางหกนิ้วใหญ่ๆไปเลยนะครับ เก้าสิบบาทนะครับ ใครไวใครได้จัดให้เป็นลูกไม้สวยมากนะครับ
ต้นนี้ครับ
นี่ดูเขาฮาร์ปชมพูเลยนะครับ นี่ ดูความงามเขาเป็นลูกไม้นะครับ เป็นไม้ผ่านะครับ แต่ผมไม่ไม่ผมจำแม่ไม่ได้ครับ เพราะมันเยอะมากเลยครับอ่ะผมขายให้เช้านี้เลยนะครับ ต้นนี้พิเศษเลยนะครับ เอาไป ห้าสิบ บาท ลูกไม้น่าสวยแบบนี้จัดให้นะครับ
สำหรับ
อี พี นี้นะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามสวนคุณกวาง Channel มาโดยตลอดนะครับ นี้ใครอยากได้บอนสีสวยๆราคาแบ่งปันนะครับ เพราะว่าบางต้นก็ขึ้นไม่หมดเพราะช่วงนี้เยอะมากนะครับ แคปแล้วก็ส่งมาให้เราได้เลยต้องลาไปแล้วนะครับ
อีพีนี้นะครับ
ใครสนใจบอนสีถูกๆ ราคาแบ่งปันบอนสีราคาหน้าสวนเอาไปต่อนะครับ ทักเรามาได้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้บอนสีเยอะมากๆเลยนะครับ นี้ อี พี หน้าพบกันนะครับ ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยเป็นห่วงจากสวนคุณกวาง Channel นะครับ อี พี หน้าพบกันนะครับ อี พี นี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ